สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับสาระการเรียนรู้ในวิชาการบัญชีหน่วยงานภาครัฐนะคะ ในเรื่องของหลักการจำแนกประเภทรายจ่ายตามงบประมาณนะคะ หลักการจำแนกประเภทรายจ่ายตามงบประมาณเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของวิชาการบัญชีหน่วยงานภาครัฐ เพราะอะไร เพราะเริ่มต้นการจัดทำบัญชีของหน่วยงานภาครัฐนะคะ จะต้องมีการจำแนกประเภทรายจ่ายตามงบประมาณให้ได้ก่อนนะคะ ประเภทรายจ่ายตามงบประมาณรายจ่ายเนี่ยเปรียบได้กับอะไร ก็คือหลักการสมการบัญชีค่ะ สินทรัพย์หนี้สิน ทุน รายได้ ค่าใช้จ่ายนะคะ โดยปกติวิชาการบัญชีจะมีด้วยกัน 5 หมวดนะคะ แต่นะคะสำหรับการบัญชีส่วนราชการเนี่ยในแต่ละหมวดเนี่ยมันจะมีรายได้ มันจะมีรายละเอียดเฉพาะ แยกออกไป ก่อนที่เราจะจัดทำบัญชีของหน่วยงานภาครัฐได้เนี่ยนะคะ เราจะต้องแยกประเภทหมวดรายจ่ายนะคะ ตามประเภทงบประมาณให้ได้ซะก่อนว่าเข้ากับหมวดไหน เพราะการจัดทำบัญชีหน่วยงานภาครัฐนะคะ จะมีรายละเอียดเฉพาะ จะต้องมีโปรแกรมเฉพาะที่จะทำก็คือโปร GFMIS นะคะ เราจะต้องทราบรหัสงบประมาณ ทราบรหัส GPSC ทราบ ที่มาที่ไปของรหัสนะคะ รหัสต่างๆมีกี่ ตัว แล้วสัมพันธ์กับรายจ่ายของส่วนราชการยังไงนะคะ มันจะต้องมีที่มาเชื่อมกัน ไม่เช่นนั้นเวลาเราบันทึกบัญชีผ่านระบบ GFMIS ระบบข้อมูลจะ error นะคะ ไม่สามารถบันทึกข้อมูลได้ ทีนี้เรามาทราบหลักการจำแนกประเภทรายจ่ายตามงบประมาณรายจ่ายนะคะ รายจ่ายตามประเภทงบประมาณรายจ่ายเนี่ยแบ่งเป็น 2 ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 รายจ่ายของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจนะคะ รายจ่ายของราชการและส่วนรัฐวิสาหกิจเนี่ยก็แบ่งด้วยกันอีกเป็น 5 ประเภทนะคะ และ 2 คือรายจ่ายงบกลาง ทีนี้เรามาทำความรู้จักกันว่ารายจ่ายของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ และรายจ่ายงบกลางเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องขอบคุณภาพอินโฟกราฟิกสวยๆนะคะ ในเรื่องของหลักการจำแนกประเภทรายจ่ายตามงบประมาณรายจ่ายเนี่ยจากสำนักงานเลขานุการกรมนะคะ เขาได้ทำภาพอินโฟกราฟิกสวยๆแบ่งแยกประเภทให้เราดูได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ รายจ่ายของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจเนี่ยดูตรงนี้ก่อนนะคะ ข้อที่1นะคะรายจ่ายของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจเนี่ยแบ่งออกเป็นคืออะไรบ้าง 5 ประเภทรายจ่ายก็คือ 1 งบบุคลากรนะคะงบบุคลากรถ้าโดยปกติทั่วๆไปเราก็คิดว่าเป็นค่าใช้จ่ายนะคะตามหลักการบัญชีทั่วไปก็คือค่าใช้จ่าย แต่ก็คือค่าใช้จ่ายจริงๆค่ะ แต่ในหลักการของบัญชีส่วนราชการเนี่ยเขาจะแบ่งหมวดนะคะแบ่งหมวดค่าใช้จ่ายออกมาเป็นแต่ละหมวดนะคะ เช่นที่1เนี่ยค่ะหมวดรายจ่ายของส่วนราชการก็คืองบบุคลากรได้แก่อะไรบ้าง รายจ่ายที่กำหนดให้จ่ายเพื่อเป็นการบริหารบุคลากรภาครัฐ ได้แก่เงินเดือน ค่าจ้างประจำ ค่าตอบแทนพนักงานราชการ รายจ่ายพวกนี้ค่ะที่จัดหมวดหมู่อยู่ในงบบุคลากรเนี่ยเขาก็จะมีรหัสงบประมาณ แหล่งของเงินนะคะ รหัสกิจกรรมย่อยที่เราจะต้องนำไปใช้ในการบันทึกบัญชีเนี่ยแยกออกมานะคะ ในหลักการเบื้องต้นที่เขาต้องแบ่งแบบนี้นะคะ ตัวที่ 2 ก็คืองบดำเนินงาน งบดำเนินงานคืออะไร งบดำเนินงานก็คือรายจ่ายที่เขาจ่ายประจำนะคะ ในหลักการบริหารเพื่อบริหารส่วนราชการให้บรรลุวัตถุประสงค์ ก็คือได้แก่ค่าตอบแทน ค่าใช้สอย ค่าวัสดุ และค่าสาธารณูปโภคนะคะ รวมถึงรายจ่ายที่กำหนดให้จ่ายจากรายจ่ายอื่นใดในลักษณะรายจ่ายดังกล่าว ก็คือถ้ามีการจัดสรรงบประมาณแล้วกำหนดมานะคะ ในใบจัดสรรงบประมาณว่าให้จ่ายในลักษณะงบดำเนินงาน เราก็สามารถเลือกรหัสงบประมาณ แหล่งของเงิน กิจกรรมหลักเป็นงบดำเนินการได้เลยนะคะสำหรับที่ครูพูดในเรื่องของรหัสเนี่ยเราจะเรียนรู้ในหน่วยถัดๆไปนะคะ ตอนนี้เรามาแบ่งประเภทงบรายจ่ายให้ได้ก่อนนะคะ ตัวที่ 3 งบลงทุน งบลงทุนคืออะไร งบลงทุนคำว่าลงทุนแสดงว่ามันต้องใหญ่แน่ๆเลยนะคะ ก็เช่นค่าครุภัณฑ์ ค่าที่ดิน และสิ่งก่อสร้างเห็นไหมคะ มันจะต้องเป็นลักษณะของรายจ่ายที่ให้ได้มาซึ่งสินทรัพย์ใหญ่ๆ มีอายุการใช้งานนานๆนะคะสำหรับคำว่างบลงทุน ตัวที่4นะคะก็คืองบเงินอุดหนุน งบเงินอุดหนุนคืออะไร คือรายจ่ายที่กำหนดให้จ่ายเป็นค่าบำรุงนะคะ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานหน่วยงานองค์กรตามรัฐธรรมนูญ หรือหน่วยงานของรัฐนะคะ เราได้เรียนมาแล้วนะคะ เราได้ศึกษามาแล้วว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ว่าหน่วยงานที่เราเข้าไปทำงานเนี่ยเป็นหน่วยงานประเภทไหนนะคะ แต่ลักษณะของเงินอุดหนุนก็จะแบ่งด้วยกันเป็น2ประเภทก็คือเงินอุดหนุนทั่วไปกับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะคะ เงินอุดหนุนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะให้มาในลักษณะของ อุดหนุนการดำเนินงานทั่วไป อย่างเช่นเงินอุดหนุนโครงการเรียนฟรี 15 ปี เงินอุดหนุน ค่าจัดการเรียนการสอนนะคะสำหรับที่กระทรวงศึกษาได้รับโครงการเรียนฟรี 15 ปี ก็จะได้รับเงินอุดหนุนทั่วไป เงินอุดหนุนเฉพาะกิจก็คืออุดหนุนเฉพาะกิจเข้าไปในแต่ละกรณีเช่นน้ำท่วม หรือโครงการช่วยเหลือต่างๆอย่างนี้นะคะ ตัวที่ 5 เรียกว่างบรายจ่ายอื่นนะคะ งบรายจ่ายอื่นคืองบรายจ่ายที่ไม่เข้าลักษณะใดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นรหัสงบประมาณรหัสกิจกรรมหลัก แล้วก็แหล่งของเงินเขาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้เทคนิคอันนี้ในหน่วยถัดๆไปนะคะ เป็นเงินรายจ่ายที่สำนักงบประมาณเนี่ยกำหนดให้จ่ายในงบรายจ่ายอื่น เช่น เงินราชการรับเงินราชการรับก็จะมีในส่วนของกระทรวงกลาโหมนะคะ เงินค่าปรับที่จ่ายคืนให้แก่ผู้ขายหรือผู้รับจ้างตรงนี้บางทีอาจจะมีการทำเรื่องขอนะคะ หลังจากสิ้นปีงบประมาณไปแล้ว เวลาที่ สำนักงบจัดสรรมาเขาก็จะจัดสรรในงบรายจ่ายอื่น ค่าจ้างต่างๆ เงินวิจัยต่างๆนะคะ ที่ช่วยเหลือเป็นการเฉพาะกิจตรงนี้บอกว่ามิใช่เพื่อการจัดหาหรือปรับปรุงครุภัณฑ์ที่ดินหรือสิ่งก่อสร้าง งบรายจ่ายอื่นจะเป็นการช่วยเฉพาะกิจมากกว่านะคะ ตัวที่1นะคะ งบรายจ่ายของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจเนี่ยเราก็รู้แล้วว่านะคะมีทั้งหมดด้วยกัน 5 หมวดก็คือ 1 หมวดงบบุคลากรนะคะ 2 งบดำเนินงาน 3 งบลงทุน 4 งบเงินอุดหนุน และ 5 งบรายจ่ายอื่นนะคะ การที่เราจะแยกแบบนี้ได้ทั้ง 5 หมวดนี่นะคะ จะทำให้เราเนี่ยค่ะสามารถที่จะ แยกรหัสในการลงบัญชีในระบบ GFMIS ต่อไปได้ถูกต้องแบบนี้นะคะเนี่ยรายจ่ายของหน่วยราชการก็คือ 1 งบบุคลากร 2 งบดำเนินงาน 3 งบลงทุน 4 งบเงินอุดหนุน 5 งบรายจ่ายอื่นนะคะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งตัวค่ะ ตัวที่ 2 ก็คืองบรายจ่ายงบกลางนะคะ รายจ่ายงบกลาง รายจ่ายงบกลางเนี่ยเป็นงบที่ตั้งไว้เพื่อจัดสรรให้ส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจโดยทั่วไป เช่นอะไรบ้าง เงินเบี้ยหวัดเงินบำเหน็จบำนาญค่ะ เงินที่จ่ายในลักษณะของเงินบำเหน็จบำนาญเนี่ยจะอยู่ในหมวดของรายจ่ายงบกลาง เงินช่วยเหลือข้าราชการต่างๆนะคะ การเลื่อนขั้นเงินเดือน เงินสำรองตามกฎหมาย เงินสมทบ เงินชดเชยกบขต่างๆนะคะ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเสด็จพระราชดำเนิน และต้อนรับประมุขจากต่างประเทศ อันเนี้ยเป็นการจัดสรรจากรายจ่ายงบกลางของรัฐบาลนะคะ จะมีการแบ่งรหัส GPSC ให้เป็นหมวดหมู่ให้เราได้รู้นะคะ หลังจากที่เราแบ่ง ประเภทงบรายจ่ายได้แล้วเนี่ย เราจะสามารถดูนะคะ และเลือกใช้รหัส GPSC ของการบัญชีได้ถูกต้องนะคะ ถ้าเราจะมาดูเจาะลึกๆลงไปในงบดำเนินงานนะคะ รายละเอียดของงบดำเนินงานเนี่ยเขาจะมีเยอะนิดหนึ่งเพราะเป็นรายจ่ายที่ประจำที่ทำให้เราเนี่ย สามารถ บริหารจัดการส่วนราชการได้ตามบรรลุวัตถุประสงค์ ตัวใหญ่ๆของงบดำเนินงานก็จะมีค่าวัสดุ ค่าวัสดุคืออะไร คือรายจ่ายที่ให้ได้มาซึ่งสิ่งของที่มีลักษณะโดยสภาพไม่คงทนก็คือใช้แล้วหมดไปนั่นเองนะคะ ไม่คงทนถาวร ถ้าคงทนถาวรจะอยู่ในลักษณะของงบลงทุน เพราะงบลงทุนคือลงทุนคือได้สิ่งใหญ่ๆ สิ่งที่ใช้ได้นานๆนะคะ ค่าวัสดุเนี่ย ถ้าแบ่งประเภทย่อยๆอีกก็คือประกอบดัดแปลงต่อเติมหรือปรับปรุงวัสดุนะคะ ข้อ 2 รายจ่ายเพื่อจัดหาโปรแกรมที่มีราคาต่อหน่วยชุดไม่เกิน 20,000 บาท ก็คือโปรแกรมที่เราจัดหาจัดซื้อค่ะว่าใช้ในการดำเนินงานของหน่วยงานราชการถ้าไม่เกิน 200,000 บาทเนี่ยจัดอยู่ในหมวดค่าวัสดุ พอจัดอยู่ในหมวดค่าวัสดุเนี่ยค่ะรหัสในการเบิกจ่ายหรือในการลงบัญชีก็จะแตกต่างกันไปนะคะแต่ แต่ถ้าเกิน 20,000 บาท ถ้าโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีราคาตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไปเนี่ยจะเป็นในหมวดของงบลงทุนในเรื่องของค่าครุภัณฑ์นะคะ รายจ่ายต่อมานะคะค่าวัสดุก็คือรายจ่ายเพื่อจัดหาสิ่งของที่ใช้ในการซ่อมแซมนะคะ รายจ่ายที่ต้องชำระพร้อมค่าวัสดุ เช่นอะไร ค่าขนส่ง ค่าภาษี ค่าประกันภัยต่างๆ พวกนี้เราบันทึกรวมไปในรายการค่าวัสดุ ซึ่งอยู่ในหมวดงบดำเนินงานนะคะ ต่อไป ในส่วนของงบดำเนินงานอีกหนึ่งรายการนะคะที่เราควรจะทราบนะคะก็คือรายการค่าสาธารณูปโภคนะคะ ค่าสาธารณูปโภคนี่ก็คือค่าใช้จ่ายในการบริการสาธารณูปโภค สื่อสารและโทรคมนาคมนะคะ รวมถึงค่าใช้จ่ายที่ต้องชำระพร้อมกันด้วย เช่นค่าบริการค่าภาษีต่างๆ ค่าสาธารณูปโภคเนี่ยได้แก่อะไรบ้างนะคะ ก็เช่น 1 ค่าไฟฟ้าประปา โทรศัพท์ ไปรษณีย์นะคะ ต่างๆเหล่านี้เรียกว่าค่าสาธารณูปโภคนะคะ ลักษณะการจ่ายเงินเมื่อเราทราบหมวดรายการแล้วเนี่ย การจ่ายเงินก็จะ มีวิธีการและระเบียบที่แตกต่างกันไปนะคะ สำหรับงบลงทุนนะคะ งบลงทุนในส่วนของค่าครุภัณฑ์และที่ดินและสิ่งก่อสร้างนะคะ เรามาดูก่อนว่าหลักการจำแนกเนี่ยค่าครุภัณฑ์เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ค่าครุภัณฑ์เนี่ยหมายถึงรายจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งของที่มีลักษณะโดยสภาพคงทนถาวร หรือตามปกติมีอายุการใช้งานยืนนานเห็นไหมคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มีลักษณะการใช้ที่ยืนนานนะคะ หรือซื้อมาแล้วเนี่ย สามารถซ่อมแซมแล้วกลับมาใช้งานได้เนี่ยจะเข้าในลักษณะของงบลงทุนค่าครุภัณฑ์นะคะ รายละเอียดย่อยๆมีอะไรบ้างก็เช่น จ่ายเพื่อประกอบดัดแปลงต่อเติมปรับปรุงครุภัณฑ์ อย่างเช่นครุภัณฑ์เรามีการชำรุดสึกหรอเวลาที่เราจ่ายไปเพื่อประกอบดัดแปลงต่างๆเนี่ยมันจะรวมแล้วเรียกว่าต้นทุนของครุภัณฑ์ในตัวนั้นนะคะ รายจ่ายเพื่อจัดหาโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เกินกว่าเท่าไหร่คะ 20,000 บาทนะคะ เมื่อสักครู่นี้ถ้าต่ำกว่า 20,000 บาทจะเป็นงบดำเนินงานนะคะ จะอยู่ในลักษณะของค่าวัสดุ แต่เมื่อใดก็แล้วแต่ที่ไอ้ค่าใช้จ่ายในการจัดหาโปรแกรมเนี่ยมันมีจำนวนเงินเกิน 20,000 บาท เขาจะเปลี่ยนเป็นครุภัณฑ์ทันทีนะคะ ต่อมาอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่ารายจ่ายเพื่อซ่อมแซมรักษาโครงสร้างของครุภัณฑ์ขนาดใหญ่ เช่น เครื่องบินก็ถือเป็นครุภัณฑ์นะคะ เครื่องจักรยานพาหนะเป็นต้น ซึ่งไม่รวมถึงค่าซ่อมบำรุงปกตินะคะ ไม่ค่าซ่อมแซมต่างๆไม่ได้รวมถึง แต่มันเป็นการซ่อมขนาดใหญ่ที่ให้มันคงสภาพ ต่อมาเรียกว่ารายจ่ายจ้างที่ปรึกษาในการจัดหาหรือปรับปรุงครุภัณฑ์ ตัวนี้ก็จะรวมไปในส่วนของค่าครุภัณฑ์ด้วยนะคะ ลักษณะการแบ่งแยกต่างๆเนี่ยในจำแนกประเภทรายจ่ายงบประมาณนะคะนักเรียน เขาจะมีหนังสือนะคะอ้างที่มาของหนังสือต่างๆว่ามีการออก กฎระเบียบต่างๆ ให้เราถือปฏิบัติหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยเราก็จะศึกษาได้จากหนังสือของสำนักงบประมาณได้เลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะตัวต่อไปเป็นค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ก็ยังอยู่ในหมวดของงบลงทุนเช่นเดียวกัน คือหมายถึงอะไร หมายถึงรายจ่ายเพื่อให้ได้มาซึ่งที่ดินและหรือสิ่งก่อสร้าง รวมถึงสิ่งต่างๆที่ติดกับที่ดินและหรือสิ่งก่อสร้าง ก็เช่นการสร้างตึกนะคะ รายจ่ายเพื่อปรับปรุงที่ดิน รวมถึงรายจ่ายเพื่อดัดแปลงต่อเติม ปรับปรุงสิ่งก่อสร้าง ซึ่งทำให้ที่ดินสิ่งก่อสร้างมีมูลค่าเพิ่มขึ้น เรียกว่าค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างนะคะ ในลักษณะการสร้างตึกก็รวมถึงระบบไฟฟ้าระบบประปาต่างๆพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นค่าที่ดินและสิ่งก่อสร้างทั้งหมดจะไม่แยกย่อยเป็นครุภัณฑ์นะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งแรกที่ติดมากับตึกเมื่อตอนเริ่มสร้างนะคะ รวมถึงรายจ่ายที่จ้างออกแบบควบคุมงานด้วย รายจ่ายพวกนี้ถือเป็นต้นทุนของที่ดินและสิ่งก่อสร้างเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของหลักการจำแนกประเภทงบรายจ่ายเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้มาแล้วนะคะ สรุปให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ การจำแนกประเภทงบประมาณรายจ่ายเนี่ยจำแนกเป็น 2 ลักษณะ ก็คืองบรายจ่ายของส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ 2 รายจ่ายงบกลางนะคะ ทีนี้ ก็คือ 1 อยู่ในหมวดของงบบุคลากร 2 งบดำเนินงาน 3 งบลงทุน 4 งบเงินอุดหนุน และ 5 งบรายจ่ายอื่นนะคะทำไมเราต้องมีการแยกประเภทแบบนี้ก็สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้ ตรวจสอบรหัสนะคะ รหัสในการเบิกจ่ายที่เราจะเอาไปบันทึกในรายการเบิกจ่ายในระบบ GFMIS ได้ถูกต้องนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ